สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์คมไตรเวชจอมขมังเวท แห่งเมืองสุพรรณบุรีนะครับ ที่มาเปิดสำนักใหม่อยู่ที่อำเภออู่ทอง วันนี้อาจารย์คมถือโอกาสพามากราบสักการะรูปเหมือนหลวงปู่เปี้ยน ชิน ปะโตชินปุตโต หรือพระครูศรัทธานุสาลี เจ้าอดีตเจ้าคณะอำเภออู่ทองคนแรก แล้วก็อดีตเจ้าอาวาสวัด
จระเข้ทำ
โพธาราม วัดนี้นะครับ คนอาจจะไม่รู้ <laughs> ไม่ อาจ จะนึกไม่ได้นะครับ วัดนี้อยู่ในเนื้อเพลงของ สังข์ทอง เสียงใสสีใส วัดโพธารามจระเข้สามพันหลวงปู่เปี้ยน อาจารย์ครับ วัดนี้สำคัญยังไงกับที่อู่ทองครับ
ก็ถือเป็นวัดหลักวัดหนึ่ง ของอำเภออู่ทองปัจจุบัน
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนนี้ไม่ใช่อำเภออู่ทองนะ เป็นอำเภอจระเข้สามพัน
ครับ
นะอำเภออู่ทองนั้นมาเปลี่ยนทีหลังสมัยก่อนอำเภออยู่ที่นี่บริเวณนี้
ครับ
ตัวอำเภอแท้ๆอยู่บริเวณนี้
ครับ
นะ พระ <coughs> เดชพระคุณหลวงปู่เปี้ยนชินปุตโตนะอดีตเจ้าอาวาสวัดโพธารามหรือวัดจระเข้สัมพันธ์ พระได้รับสมณศักดิ์พระครูสัญญาบัตรที่พระครูศรัทธานุสารีนะ ถือว่าเป็นอดีตเกจิคณาจารย์ดัง แล้วก็มีผู้คนเคารพนับถือมากในยุคนั้นสมัยนั้น <coughs> แล้วก็โดยเฉพาะท่านเป็นเจ้าคณะแขวงองค์แรกสมัยก่อนไม่เรียกเจ้าคณะอำเภอเรียกเจ้าคณะแขวง แขวงจระเข้สัมพันธ์
ครับ
ก็คืออำเภอจระเข้สัมพันธ์นั่นเองนะอดีตเจ้าคณะอำเภอ แต่ว่าประวัติส่วนตัวของท่านนั้น เลือนลางที่สุด
มีไม่มาก
มีไม่มากไม่มีใครรู้
ครับ
เข้าไปดูใน Google ก็ไม่รู้นะจะรู้แค่คร่าวๆว่าท่านเกิดประมาณพ.ศ.ใดแม้กระทั่งพ.ศ.เกิดก็โดยประมาณนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าชัดเจน โดยประมาณว่า247 2379นะโดยประมาณ
2379นะครับประมาณ
โดยประมาณแค่โดยประมาณ แล้วก็ท่านได้สร้างเหรียญรุ่นแรกขึ้นประมาณ2471นะ
ครับ
2471แล้วก็มรณภาพ2477รู้กันแค่นั้นนะรายละเอียดจากนั้นไม่รู้เลยว่าบิดามารดาของท่านคือใคร
ท่านเป็นคนที่ไหนมาก่อนไม่บอก
ใช่มีพี่น้องร่วมอุทธรกี่คนท่านอุปสมบทตั้งแต่อายุเท่าไหร่ท่านรับการศึกษาเบื้องต้นที่ไหนอะไรไม่มีบันทึกทั้งสิ้นนะ
ครับ
อันนี้ก็โดยส่วนมากเกจิคณาจารย์ยุคโบราณจะเป็นอย่างนี้แหละ แม้กระทั่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนียมแห่งวัดน้อยสุพรรณบุรีก็เช่นกัน
ครับ
ท่านไม่เคยเปิดเผยอดีตของท่านเลยนะ
ครับ
ก็รู้กันแค่คร่าวๆ ที่รู้ละเอียดนั้นโดยส่วนมากก็มาแต่งกันขึ้นภายหลังทางนั้นเองนะมาอนุมานแล้วแต่งกันขึ้น แม้กระทั่งว่าประวัติท่านไปอยู่กับสมเด็จโตอะไรต่ออะไรเป็นเรื่องแค่สันนิษฐานทั้งสิ้นเลย พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนียมเนี่ยแค่สันนิษฐานนะแล้วก็เอามาทึกทักกันเป็นเรื่องเป็นราวนะว่าท่านได้ไปอยู่กับสมเด็จโตไปเรียนวิชาไปเรียนกรรมฐานอะไรต่ออะไรซึ่งตัวท่านเองไม่เคยเล่าให้ใครฟังทั้งสิ้นเลย แม้กระทั่งญาติโยมที่อยู่ใกล้วัดก็ไม่รู้นะว่าอะไรคืออะไรเพราะ ส่วนมากพระเกจิในอดีตและโดยเฉพาะเป็นพระกรรมฐานเนี่ยท่านจะ ไม่พูดถึงอดีตท่านไม่สนใจอดีตไม่นึกถึงอดีต ฉะนั้นน้อยคนนักที่จะรู้อดีตของท่าน ซึ่งจริงๆแล้วมันมีความจำเป็นไหมมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรนะเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยนิยมบันทึกประวัตินะมีการบันทึกประวัติ ปัจจุบันนี้มันก็เลยมักจะค้นหาประวัติกันเกจิคณาจารย์แต่ละรูปแต่ละท่านแต่ละองค์เกิดที่ไหนอะไรยังไงไปศึกษาเข้ารับการศึกษาเบื้องต้นที่ไหนบรรพชาเป็นสมณเณรตั้งแต่อายุเท่าไหร่หรือว่ามาอุปสมบทตั้งแต่อายุเท่าไหร่ใครเป็นพระอุปัชฌายะนะใครเป็นพระอนุศาสนาจารย์กรรมวจาจารย์เนี่ยเรื่อยๆมามีการบันทึกอย่างละเอียดแต่ถ้ายุคโบราณนั้นไม่มีนะ ยุคที่เกิด2-3กว่านะเกจิยุค2-3กว่านี่จะเหมือนกันแทบทุกรูปเลยนะไม่รู้รายละเอียดส่วนตัวของท่าน แม้แต่พระเดชพระคุณพระครูสัทธานุสารีหรือพระเดชพระคุณหลวงปู่เปี้ยนนะอดีตเจ้าวาดวัดโพธารามนี่ก็เช่นกันนะไม่มีใครรู้ในปัจจุบันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะแต่ว่าเป็นที่เคารพนับถือ และโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกของท่านนะ
ครับ
<coughs> มีค่านิยมในท้องถิ่นนะหวงแหนกันมากนะหวงแหนกันมากผมเองเนี่ยนักสะสมแท้ๆนะผมยังไม่มีแม้แต่เหรียญเดียวนะ
อ่ะ
หายากที่สุดนะ
ครับ
และโดยเฉพาะยุคนั้นจะสร้างไม่เยอะอยู่แล้วนะส่วนมากไม่เกิน1,000 องค์ 1,000 เหรียญ
พันเหรียญ
ไม่เกินจาก1,000 เหรียญโดยส่วนมาก
แล้วก็เป็นเนื้อเดียวด้วยนะครับส่วนใหญ่
ส่วนมากก็เนื้อเดียวสร้างเนื้อไหนก็นั้นๆที่จะมีเนื้ออื่นนั้นน้อยมากๆเลยนะมีบางเกจิเท่านั้นนะนอกจากเกจิที่ดังจริงนะมีศรัทธาญาติโยมเคารพนับถือและสร้างถวายถึงจะมีเหรียญทองคำเหรียญอะไรออกมาเป็นเนื้อพิเศษ ถ้าเป็นเกจิทั่วๆไปตามชนบทเนี่ยจะต้องใช้ทุนตัวเองหรือใช้ทุนวัดนะ
ครับ
ฉะนั้นการสร้างเหรียญเนี่ย จึงสร้างเนื้อเดียวนะและที่สร้างไม่มากนั้นก็มาจากสองสาเหตุหรือสองเหตุผล
ครับ
หนึ่ง ยุคโบราณเนี่ย บล็อกเหล็กที่นำมาตีเหรียญเนี่ย ไม่สามารถที่จะ <coughs> มีความไม่สามารถที่ทำให้คงทนถาวรที่จะปั๊มกันได้เยอะๆหลายๆพันหรือเป็นหมื่นนั้นทำไม่ได้
ครับ ครับ
นะเพราะว่า <coughs> วิวัฒนาการเครื่องมือการอบเหล็กการอะไรเนี่ยยังไม่ถึง
ยังไม่แข็ง
ยังไม่แข็ง
เหล็กที่ว่าแข็งแต่ปั๊มนานๆไปไม่แข็งนะครับ
ไม่แข็งหรอกมันร้อนนะกระแทกไปแล้วมันร้อนและโดยเฉพาะโลหะที่จะเอาเข้าไปปั๊มเนี่ยไม่ใช่ว่าส่งเข้าไปดิบๆนะ
ครับ
เขาจะต้องเผาก่อน และโดยเฉพาะถ้าเป็นเนื้อพวกเนื้ออัลปาก้าเงี้ยเนื้อทองแดงเงี้ยมันจะแข็งฉะนั้นเขาจะต้องใช้วิธีเผาและสมัยก่อนไม่มีแก๊ส
ครับ
ก็ต้องใช้เผาแล้วสูบใช้เตาสูบเหมือน เราตีเหล็กนี่แหละ
ครับ
เขาค่อยๆทำกันไปนะเต็มที่ก็ได้1,000 เหรียญ1,500 เหรียญแม่พิมพ์ก็พังแล้ว เมื่อแม่พิมพ์พังจะต้องแกะใหม่แกะใหม่ก็ต้องใช้ทุนอีกฉะนั้นก็เลยทำไม่เยอะข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือประชากร ยุคนั้นประชากรน้อย ในแต่ละหมู่บ้านไม่ได้มีคนเยอะ แล้วของไม่ได้แจกไปที่อื่น แจกคนในหมู่บ้านสมัยก่อนทางสัญจรหรือการสัญจรน่ะยังไม่ได้สะดวกสบายเหมือนปัจจุบัน
ทางน้ำเท่านั้นนะครับ
ในการเดินทาง
วัด ครับ
ถ้าจะไปต่างจังหวัดนี่ถ้าไม่จำเป็นไม่มีใครไป เกิดที่ไหนอยู่ที่นั่นตายกันที่นั่น
ครับ
นี่คือสังคมสมัยก่อน
ครับ
ฉะนั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องทำเยอะเหมือนปัจจุบัน
ครับ
บางรูปเนี่ยทำแค่1,000 เหรียญเนี่ยแจกกระทั่งท่านมรณภาพแล้วยังแจกไม่หมดเลย
ครับ
นะยังได้เอามาแจกงานศพกันต่ออีก
ครับ
มันเป็นอย่างนี้นะฉะนั้นวัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์ยุคก่อนมันถึงได้น้อยถ้าจำพวกเหรียญนะ
ครับ
ไม่เหมือนพระเนื้อดินเผาเนื้อผงอันนั้นท่านนั่งทำกันเองกดกันเอง
ครับ
พระในวัดช่วยกันชาวบ้านมาช่วยกันเนี่ยมันไม่ได้จ้างนะ
ครับ
อันนั้นจึงได้มีเยอะ แต่ถ้าเหรียญนี่ส่วนมากมีน้อยแทบทุกเกจินะ
อาจารย์ครับหลวงปู่เปี้ยน เจ๋งเรื่องไหนครับ
ก็ถ้าประสบการณ์เหรียญของท่านนี่ทุกทางเลยนะ
ทุกทางเลย
แล้วก็ส่วนมากเน้นเลยคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด
ในยุคนั้นนะครับในยุคนั้นเหรียญต้องคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด
เก ใช่เกจิยุคนั้นโดยส่วนมากเรื่องเหนียวเก่งเรื่องเหนียวทุกรูป
ครับ ครับ
นะทุกรูปเลย และโดยเฉพาะหมู่บ้านจระเข้สัมพันธ์นี่ไม่ธรรมดานะ
ยังไงครับอาจารย์
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยหมู่บ้านอื่นๆเขาจะเรียกหมู่บ้านเสือหมู่บ้านสาง
มุก
หมู่บ้านเสือสางนะหมู่บ้านนักเลง
หมู่บ้านนักเลงเลย
เป็นหมู่บ้านนักเลง
ครับ
นะฉะนั้นมันนักเลงรอบวัดนะ
ครับ
นักเลงมันต้องเหนียวนะจะต้องเหนียว
ครับ
<coughs> บางทีเนี่ยไม่ใช่ว่านิสัยเป็นนักเลงแหละแต่โดยสภาพหรือว่าสภาวะ ในยุคนั้นสมัยนั้น
ครับ
นะ ส่วนมากในยุคนั้นสมัยนั้นนะเรื่องตีรันฟันแทงเนี่ยถือเป็นเรื่องธรรมดาแหละ
ครับ
นะ การมีเรื่องมีราวเนี่ยการวิวาทถือเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ <coughs> เกี่ยวกับ ภูมิทัศน์หรือว่าเกี่ยวกับภูมิประเทศอู่ทองมันเป็นป่าเป็นดงนะ
ครับ
จริงๆแล้วมันยังเป็นป่าเป็นดงอยู่ในยุคนั้นน่ะ
ครับ
ฉะนั้นเรื่องของสัตว์ร้าย หรือสัตว์ป่าก็ยังมี
ครับ
นะสัตว์อสรพิษต่างๆฉะนั้นมันจึงเหมือนว่า <coughs> อยู่บ้านป่าเมืองเถื่อนนะ ก็เรื่องของความปลอดภัยนี่ต้องมาอันดับหนึ่งฉะนั้นเกจิคณาจารย์ที่อยู่ในพื้นที่ลักษณะแบบนี้ก็จะเน้นเรื่องความแคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็เรื่องของความคงกระพันชาตรีป้องกันสรรพสัตว์อาวุธต่างๆฉะนั้นแต่ละเกจิเนี่ยประวัติเก่าๆเราไปสืบดูได้เลยโดยส่วนมากนะ เก่งเรื่องเหนียวกันแทบทั้งนั้นเลยไม่ว่ารูปใดนะ แล้วก็ประสบการณ์เนี่ย มันเห็นเด่นชัดเพราะมันเกิดขึ้นหลายครั้งหลายครา มากระทั่งถึงยุคปัจจุบันนี่แหละก็ยังมีประสบการณ์อยู่เรื่อยๆนะ แล้วก็ พระเดชพระคุณหลวงปู่เปี้ยนเนี่ยถือว่าเป็นเกจิยุคต้นหรือว่ารุ่นแรกของเมืองอู่ทองก็ว่าได้นะ เพราะหลังจากนั้นไปเนี่ย ลึกกว่านั้นไปอ่ะ มันไม่มีแล้วประวัติ นะไม่มีแล้วว่าจะมีเกจิหรือมีอะไรนะ <coughs> มันไม่เหมือน เมืองอื่นๆเขา ก็อาจจะเป็นได้ว่ายุคก่อนยุคโบราณเนี่ย เมื่อ100 ปีไปที่แล้วไปเนี่ยเมืองอู่ทองมันอาจจะเป็นเมืองเล็กที่คนอยู่น้อยที่สุดนะ อาจจะแทบไม่มีคนอยู่ <coughs> แล้วมันก็อาจจะเป็นไปได้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การย้ายเมืองของพระเจ้าอู่ทองบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็อาจจะมีส่วน ทำให้มีผู้คนอยู่อาศัยน้อย เมื่อมีผู้คนอยู่อาศัยน้อยเนี่ย มันเป็นสังคมเล็กๆเมื่อเป็นสังคมเล็กๆความเจริญมันก็ไม่มี อู่ทองเพิ่งมาเจริญยังไม่นานนี่เองที่มามี ย้ายอำเภอไปอยู่ที่อู่ทองแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นจนกระทั่งเจริญรุ่งเรืองปัจจุบันเนี้ยมันยัง ย้อนหลังไปมันก็น่าจะประมาณสัก50 ปีเศษๆนี่เอง
ครับ
นะประมาณ50 ปีเศษๆนี้
ครับ
ที่ <coughs> ถือว่าเป็นอำเภอหลักของจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอหนึ่ง
อาจารย์ครับ
ฮะ
ตรงนี้ทำไมถึงชื่อเดี๋ยวเราเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าทำไมถึงชื่อจระเข้3,000
อ๋อมันเกี่ยวกับลำคลอง
ครับ
นะเกี่ยวกับลำคลองมันมีน้ำสายหนึ่งถ้าสมัยก่อนเขาเรียกแม่น้ำเขาไม่ได้เรียกคลองหรอก
ครับ มันใหญ่เท่าแม่น้ำ
เป็น เพราะว่าถ้ามันเป็นสายน้ำธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองเนี่ย
เขาเรียกแม่น้ำ
มันไม่ได้เป็นการขุดเขาจะเรียกแม่น้ำทั้งหมด
ครับ
จะเล็กจะใหญ่จะสั้นจะยาวเรียกแม่น้ำหมด
ครับ
คลองเนี่ยมันหมายถึงว่าขุดขึ้น
ครับ
ฉะนั้น <coughs> เส้นสายนี้มันก็คือแม่น้ำจระเข้สัมพันธ์
ครับ
แล้วมันไปบรรจบกับน้ำท่าวาที่บางกุ้งนนเทียวนะ มันเป็นเส้นเดียวกัน
ครับผม
ไปบรรจบกันได้ ฉะนั้นสมัยโบราณการค้า ล่องเรือล่องสำเภา จึงสามารถทะลุกันไปได้
ครับ
นะ จาก กาญจนบุรีจากน้ำแม่กลองเนี่ยมาบ้านทวนมาเข้าคลองจระเข้สัมพันธ์แล้วก็สามารถทะลุไปคลองท่าว้าไปคลองท่าว้าเนี่ยมันไปออกแม่น้ำท่าจีนได้
แสดงว่าจากอู่ทองนะครับ ไปเรือไปถึงกรุงเทพได้
ไปได้นะพอเข้าสุพรรณก็ออกท่าจีนออกท่าจีนมันก็บึ่งไป
ครับ ครับ
<coughs> มันก็ไป นครปฐม
ครับ
ผ่านนครปฐมนครชัยศรีไปมันก็เข้ากรุงเทพอ่ะ
ครับ
มันไปกรุงเทพได้ฮะไปกรุงเทพได้แต่มันอ้อมมันวกไง
เข้ากรุงเทพได้ ครับ ครับ
มันวกไปวกมา
อาจารย์ จาก บ้านอาจารย์เนี่ยไปสุพรรณไปแม่น้ำท่าจีนทางสุพรรณแล้วออกไปทางเสนาได้ไหม
ไปได้ไปได้ มันไปได้หมดนะ
ครับ
สมัยก่อนน้ำมันเยอะนะ
ครับ
อยุธยาเนี่ยมันคือน้ำทั้งหมดอ่ะ
ครับ
มันเป็นเกาะเมืองเฉยๆสมัยก่อนอ่ะ
ครับ ครับ
ฉะนั้น การเดินทัพของพม่ามันถึงต้องวกขึ้นไปทางโน้นน่ะทางศรีประจันสามชุกนู่นนะ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าข้ามไปทางเสนาไปอะไรได้นะ
ครับ
มันน้ำทั้งสิ้น
คือถ้าไปตีอยุธยาจากสุพรรณนะครับไม่ใช่ไปเสนานะครับไปไม่ได้น้ำท่วม
ไม่ใช่ มันน้ำทางนั้นสมัยนั้นมันยังเป็นน้ำอยู่
ครับ ครับ
มันจะต้องวกขึ้นไปทางเหนือโน่น
ครับ
แล้วก็อ้อมลงมา
ครับ
อ้อมลงมาอยุธยา
ครับ
มันสมัยก่อน <laughs> มันต้องไปตามอะไรทางธรรมชาติอ่ะนะ
ที่ดอน
ใช่เส้นทางธรรมชาติที่เป็นที่ดอน
ครับ
ก็ <coughs> ต้องใช้เวลาในการเดินทาง
อาจารย์ครับทำไมเราได้ยินหลวงปู่เปี้ยนกับสังทอง
ก็สังทองเนี่ยเขาบ้านเกิดเขาอยู่ที่นี่
ครับ
นะวันนี้เราตามรอยเกจิ <coughs> ยุคเก่าแล้วก็ตามรอยสังทองด้วยนะ
สังทองสีใส
ก็ขออภัยนะ ฉายานักร้องหน้าผี
นักร้องหน้าผี
เป็นคนสุพรรณบุรีและเป็นคนบ้านเกิดอยู่ที่ตำบลจระเข้สามพันนี้
ครับ
สมัยเป็นเด็กๆเขาก็วิ่งเล่นอยู่ที่นี่
ครับ
นะก็ด้วย <coughs> บุญวาสนา
ครับ
ทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นนักร้องดังขึ้นมาแต่เขาก็คงไม่ลืมสถานที่นี้เขาถึงได้แต่งเพลงและลึกนึกถึงบ้านเกิดของเขา
ครับ ครับ ครับ
นะ พูดถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่เปี้ยนพูดถึงบ้านจระเข้สามพันวัดจระเข้สามพันเนี่ย
ครับไปถึงพูดถึงเขาดีสละพูดถึงนู้นเลย
อย่างนั้น ใช่ใช่ก็
ครับ
<coughs> ถิ่นสำคัญของเมืองอู่ทองไงจริงๆแล้วเมืองอู่ทองเป็นเมืองโบราณมาไม่ต่ำกว่า
ครับ
3,000 ปี
ครับ
ก่อนทวารวดีด้วย
ครับ
นะมันก่อนทวารวดี
ครับ
นะแล้วทีนี้ เมืองอู่ทองเนี่ยมันมีขุนเขาสำคัญอยู่5ลูกหรือว่า5ขุนเขา
ครับ ครับ
นะเขาเรียกว่า5ขุนเขาแห่งอารยธรรมสุพรรณภูมิหรือสุวรรณภูมิ
ครับ
นะเป็นขุนเขาหลักที่มีวัดโบราณตั้งอยู่บนยอดเขาแต่ละวัดละวัดนะแล้วก็มักจะมีพระกุก็คือพระถ้ำเสือเนี่ยประดิษฐาน บรรจุอยู่นั่นก็คือ1กุเขาถ้ำเสือนะวัดเขาถ้ำเสือหรือว่าเขาถ้ำเสือ2ก็คือ เขาถ้ำเทียมนะ 3ก็คือเขาพระศรีสันเพชร 4ก็คือเขากำแพง 5คือเขาดีสลัก
ครับ
5ขุนเขาแห่งประวัติศาสตร์ จริงๆคือก่อนประวัติศาสตร์ 5ขุนเขาแห่งก่อนประวัติศาสตร์ของ เมืองอู่ทองหรือว่าเมืองสุวรรณภูมิ
อันนี้อยู่วัดนี้นะครับ วัด โพธารามอยู่ห่างจากสำนักอาจารย์ไป ไกลไหมครับ
ก็โดยประมาณสัก 2-3 กิโลนะมั้งโดยประมาณนะ
2-3 กิโลนะครับ
ไม่เกิน3กิโล
ก็คือถ้าใครมาที่พูดอย่างนี้ถ้าใครมาสำนักอาจารย์ถือโอกาสมาเที่ยวได้
ไม่เกิน3 กิโล มาเที่ยวมากราบขอพรพระเดชพระคุณหลวงปู่เปี้ยนได้
ครับ
นะ ชาวบ้านชาว แถวนี้เขาก็จะมากราบมาไหว้มาขอพรมาบนบานศาลกล่าวกันอยู่เรื่อย
ครับ
ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองอู่ทองค่อนข้างจะมีเยอะ
ครับ
ค่อนข้างจะมีเยอะ
เกจิคนหนึ่งใครนะพี่
หลวงพ่อสมบุญวัดยางยี่แส
หลวงพ่อ
สมบุญ
ชื่อเล่นนะ
หลวงพ่อบุญวัดยางยี่แส
สมบุญนะพระครูวิญญานุโยค
ครับวัดบางยี่แส
พระคุณวิญญานุโยควัดยางยี่แส
เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับเพื่อที่จะว่าไหนๆมาตั้งสำนักที่นี่แล้ว
ใช่ใช่อันนั้นก็คือเป็นคนละยุคกัน
ครับ
นะแต่ว่าชื่อเสียงเนี่ยหลวงพ่อสมบุญเนี่ยนะมีคนรู้จักมากกว่าหลวงปู่เปี้ยน
ครับ
หลวงปู่เปี้ยนคนจะรู้จักน้อย
เอ้า
เพราะว่ายุคมันลึกเกินไป
อ๋อ ยุคลึกเกินไป
ลึกเกินไปแล้วไม่ได้ประชาสัมพันธ์
ครับ
นะแต่พระเดชพระคุณหลวงปู่พ่อสมบุญเนี่ยท่านมรณภาพเมื่อ 2,500 กว่าแล้ว
ครับ
อันนี้ตั้งแต่ 2477 เห็นไหม
ครับ
มรณภาพห่างกันมาก
ครับ
เป็นรุ่นพ่อกับรุ่นลูกไปเลย
ครับ
มันคนละรุ่นกัน
ครับ
แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมบุญเนี่ย ก็บารมีไม่ใช่ธรรมดา
ครับ
นะแล้วเหรียญท่านเนี่ยประสบการณ์เนี่ยบ่อยมากนะ
เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์
บ่อยมากเรื่องคงกระพันชาตรีเนี่ยปรากฏกันบ่อยมากนะ
ครับ ครับ
ก็เป็นที่เชื่อถือเหมือนกันอีกท่านหนึ่ง
ครับ
อันนั้นอัศจรรย์นะ แม้กระทั่งหลังคาโบสถ์ท่านเนี่ย ใครจะไปยิงนกยิงอะไรถ้ายิงข้ามหลังคาโบสถ์ไม่ออก
ยิงในวัดในหลังคาโบสถ์ไม่ออก
ใช่ มันจะมีต้นยางใหญ่อยู่
ครับ
นะแล้วนกเนี่ยมักจะมาเกาะที่ต้นยางใหญ่ ทีนี้ <coughs> พวกที่ยิงนกเนี่ยมันชอบมาแอบยิง
ครับผม
ทีนี้ก็เลยอยู่ <coughs> อีกฟากหนึ่งของโบสถ์ยิงข้ามหลังคาไปที่ต้นยางยิงไม่ออก อันนี้ล่ำลือกันมาตั้งแต่ครั้งพ่อครั้งแม่เลย เรื่องของ <coughs> การยิงข้ามหลังคาโบสถ์หลวงพ่อบุญแล้วยิงไม่ออกเนี่ย
ครับผม ก็เดี๋ยวทริปถัดไปนะครับเราจะไปวัดหลวงพ่อสมบูรณ์วัด
วัดยางยี่แส
ยางยี่แสนะครับ
ถ้าแถวนี้เขาจะเรียกวัดยี่แสวัดยี่แส
วัดยี่แส
เรียกง่ายๆง่ายๆ
ครับผม
แล้วท่านยังเป็นผู้นำในการสร้างทาง
นี่นะครับ
เข้าไปที่เขาพระศรีสันเพชรนะ ตั้งแต่หอนาฬิกานี่เข้าไปสมัยก่อนเป็นดงเป็นดาน
ครับ
วัดเขาพระศรีสันเพชรยังเป็นวัดล้างเป็นวัดล้างอยู่ที่ยอดเขา
ครับ ครับ
เข้าไปตั้งเกือบ2 กิโล พระเดชพระคุณหลวงพ่อบุญนี่แหละเป็นผู้ที่เป็นผู้มาทำถนน
เป็นพูด ครับ
พาญาติโยมไปทำถนน
ครับ
ไปถางป่าแล้วสมัยนั้นเนี่ยแตนมันเยอะ
ครับ
ไปถางนี่ถูกแตนต่อยกันไม่รู้จนไม่มีใครอยากไป
ครับ
หลวงพ่อบุญท่านก็เลยเดินนำหน้าไปก่อน
ครับ
นะท่านเดินนำหน้าท่านภาวนาอะไรของท่านไม่รู้
ครับ
นะ ตั้งแต่นั้นมาแตนไม่ต่อยใครอีกเลย
ครับผม ก็ฝากไว้นะครับถ้าใครมาที่อู่ทอง มาประกอบพิธีกรรมที่สำนักอาจารย์คมไตรเวชเนี่ย
ค่ะ
มีสถานที่ท่องเที่ยวไม่น้อยนะครับที่อู่ทอง
ไม่น้อยไม่น้อยถ้ามาจากทางกาญจนบุรีมาจากจระเข้สัมพันธ์จะถึงวัดนี้ก่อนไปถึงอู่ทอง
ก่อน ครับ
แต่ถ้ามาจากทางตัวเมืองสุพรรณบุรีจะต้องเลยตัวเมืองเลยหอนาฬิกามานะ
ครับ
วัดนี้ถ้าหากว่ามาทางจากตัวอำเภออู่ทองจะอยู่ซ้ายมือแต่ถ้ามาทางกาญจนบุรีนครปฐมจะอยู่ขวามือ
ครับผมทางเข้าสะดวกนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ